สวัสดีครับ คุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของการสำรวจตัวตน กับผม ปมด้อย เสียงจากยักษ์ในใจที่จะคอยสะกิดให้คุณตื่นจากภวังค์ วันนี้ผมอยากชวนคุณมายืนอยู่หน้ากระจกบานใหญ่ในใจคุณ ลองมองเข้าไปในนั้น ลึกเข้าไปในแววตาของคนที่คุณเห็น บอกผมได้ไหมครับ ว่ามีอะไรในตัวคุณบ้าง ที่คุณรู้สึกเกลียด หรือไม่ชอบมันเลย อาจจะเป็นรูปร่างหน้าตา ฐานะทางบ้านที่ไม่ได้ร่ำรวยเหมือนใครเขา หรืออาจจะเป็นนิสัยขี้อาย ไม่กล้าพูด ไม่กล้าแสดงออก บางคนอาจจะรู้สึกว่าตัวเองหัวช้า เรียนรู้อะไรก็ยากกว่าคนอื่น สิ่งเหล่านี้มันเหมือนเป็นก้อนหินหนักอึ้งที่ถ่วงอยู่ในใจใช่ไหมครับ เราเรียกมันว่า ปมด้อย และเรามักจะคิดเสมอว่า ถ้าฉันไม่มีไอ้สิ่งนี้ ชีวิตฉันคงจะดีกว่านี้ ถ้าฉันสมบูรณ์แบบเหมือนคนนั้น ฉันคงมีความสุขไปนานแล้ว แต่คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับ ว่าสิ่งที่คุณกำลังมองเป็นตำหนิ เป็นจุดด่างพร้อย หรือเป็นความโชคร้ายที่สุดในชีวิต แท้จริงแล้ว มันอาจจะเป็นขุมทรัพย์ที่ล้ำค่าที่สุดที่คุณมีอยู่ก็ได้ และวันนี้ผมจะพาคุณไปพบกับชายคนหนึ่ง ผู้ที่จะมาเปลี่ยนก้อนหินในใจคุณ ให้กลายเป็นบันไดสู่ดวงดาว ชายคนนี้ชื่อว่าอัลเฟรด แอดเลอร์ครับ ในโลกของจิตวิทยา ถ้าซิกมุนด์ ฟรอยด์คือราชาแห่งการขุดคุ้ยอดีต แอดเลอร์ก็คือบิดาแห่งการก้าวข้ามเพื่อไปสู่อนาคต แอดเลอร์ไม่ได้นั่งเทียนเขียนทฤษฎีสวยหรูครับ แต่เขาคือคนที่เจ็บปวดมาก่อน ในวัยเด็ก เขาป่วยออดแอดเป็นโรคกระดูกอ่อน เดินเหินลำบาก แถมยังเรียนไม่เก่ง จนครูบอกให้พ่อพาเขาไปลาออก แล้วไปฝึกเป็นช่างซ่อมรองเท้าซะ ลองจินตนาการดูสิครับ เด็กตัวเล็กๆ ที่ร่างกายก็ไม่ดี สมองก็ถูกตราหน้าว่าทึบ เขาควรจะโตมาเป็นคนขี้แพ้ใช่ไหมครับ แต่เปล่าเลย แอดเลอร์กลับใช้ความเจ็บปวดนั้น พลิกชีวิตจนกลายเป็นคุณหมอ และนักจิตวิทยาระดับโลก และสิ่งที่เขาค้นพบ มันคือความจริงสากลที่น่าตกใจมากครับ แอดเลอร์บอกว่า ความรู้สึกต่ำต้อยไม่ใช่โรค ย้ำนะครับ มันไม่ใช่ความผิดปกติ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของความเป็นมนุษย์ต่างหาก ลองนึกภาพย้อนกลับไปตอนที่เราเพิ่งเกิดสิครับ เราทุกคนย้ำว่าทุกคนนะครับ เริ่มต้นชีวิตด้วยการเป็นทารกตัวเล็กๆ ที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย เราต้องพึ่งพาพ่อแม่ เราเงยหน้ามองผู้ใหญ่ที่ตัวโตกว่า แข็งแรงกว่า ทำอะไรได้มากกว่า วินาทีนั้นแหละครับ ที่เมล็ดพันธุ์แห่งความรู้สึกต่ำต้อย หรือความรู้สึกว่าเรายังไม่เก่งพอถูกฝังลงในใจ มันเป็นสัญชาตญาณดิบครับ ความรู้สึกว่าเราตัวเล็ก เราอ่อนแอ มันไม่ได้เกิดขึ้นมาเพื่อทำร้ายเรา แต่มันเกิดขึ้นมาเพื่อเป็นแรงถีบ ธรรมชาติใส่ความรู้สึกนี้มาให้มนุษย์ เพื่อให้เราไม่อยู่นิ่ง เพื่อให้เราดิ้นรน จากคลานเป็นเดิน จากเดินเป็นวิ่ง จากพูดไม่ได้เป็นสื่อสารได้ นี่คือกฎข้อแรกที่คุณต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ ปมด้อยไม่ใช่เครื่องหมายของความล้มเหลว แต่มันคือเชื้อเพลิงชั้นดีที่ชื่อว่า ความต้องการที่จะเหนือกว่า หรือความต้องการที่จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น ลองมองไปรอบๆสิครับ อารยธรรมมนุษย์ทั้งหมดที่เราเห็น ตึกราฟ้า เครื่องบิน อินเทอร์เน็ต ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นมาจากปมด้อยของมนุษย์ทั้งสิ้น เพราะเราบินไม่ได้เหมือนนก เราจึงสร้างเครื่องบิน เพราะเราวิ่งไม่เร็วเหมือนเสือ เราจึงสร้างรถยนต์ เพราะเราสื่อสารทางไกลไม่ได้ เราจึงสร้างโทรทัศน์ เห็นไหมครับ ความรู้สึกว่าฉันยังทำไม่ได้นี่แหละ คือจุดกำเนิดของคำว่า ฉันต้องทำให้ได้ เพราะฉะนั้น ถ้าตอนนี้คุณกำลังรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ดีพอ ยังขาดอะไรไป ผมอยากให้คุณสูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วบอกกับตัวเองว่า ขอบคุณนะ เจ้าความรู้สึกต่ำต้อย เพราะนั่นหมายความว่า จิตวิญญาณของคุณกำลังร้องเรียกหาการเติบโต แต่เส้นทางนี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบครับ เพราะความรู้สึกต่ำต้อยนี้เปรียบเสมือนดาบสองคม ถ้าใช้ถูกวิธีมันจะพาคุณพุ่งทะยานไปข้างหน้า แต่ถ้าใช้ผิดวิธีหรือตีความมันผิดไป มันจะกลายเป็นโซ่ตรวนที่ล่ามคุณไว้ในนรกที่ชื่อว่า ปมด้อยที่กัดกินใจ แล้วเราจะแยกแยะมันได้อย่างไรครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเรากำลังเดินถูกทาง ใน part ต่อไป เราจะมาเจาะลึกถึงทางแยกสำคัญของชีวิต ทางแยกที่จะตัดสินว่า ปมของคุณจะทำให้คุณเป็นผู้แพ้ตลอดกาลหรือผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่ ตามผมมานะครับ
เรามาเดินกันต่อนะครับ หลังจากที่เรายอมรับกันแล้วว่า ความรู้สึกต่ำต้อย คือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง ตอนนี้เรามายืนอยู่ที่ทางแยกครับ ลองจินตนาการภาพทางแยกรูปตัว วาย อยู่ตรงหน้าคุณ ทางซ้ายเป็นทางเดินที่ดูมืดมน สับสน และเต็มไปด้วยหมอกควัน ส่วนทางขวาเป็นทางที่ดูท้าทาย สูงชัน แต่ปลายทางมีแสงสว่างรออยู่ แอดเลอร์บอกว่า เมื่อมนุษย์เรารู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่า หรือขาดแคลน เราจะมีปฏิกิริยาตอบสนองได้สองแบบใหญ่ ๆ ครับ แบบแรกคือคนที่เลือกเดินไปทางขวา ทางที่สูงชัน แอดเลอร์เรียกภาวะนี้ว่า ความรู้สึกต่ำต้อยที่ดี หรือ healthy inferiority คนกลุ่มนี้เมื่อรู้ว่าตัวเองไม่เก่งเลข เขาจะขยันทำโจทย์มากกว่าคนอื่น เมื่อรู้ว่าตัวเองตัวเล็กโดนรังแกง่าย เขาจะไปหัดเรียนศิลปะป้องกันตัว เขาใช้สิ่งที่ขาดมาเป็นเหตุผลในการสร้าง ปมด้อยสำหรับเขาคือโจทย์ที่ต้องแก้ ไม่ใช่คุกที่ใช้ขังตัวเอง แต่
ปัญหามันอยู่ที่ทางแยกทางซ้ายนี่สิครับ ทางที่หลายคนเผลอเดินเข้าไปโดยไม่รู้ตัว นั่นคือภาวะที่แอดเลอร์เรียกว่า ปมด้อยที่กัดกินใจ หรือ inferiority complex ความต่างมันอยู่ตรงไหนรู้ไหมครับ มันอยู่ที่ข้ออ้างครับ คนที่มีปมด้อยที่กัดกินใจ จะไม่ได้ใช้ความต่ำต้อยเป็นแรงผลักดัน แต่จะใช้มันเป็นข้ออ้าง เพื่อที่จะไม่ต้องทำอะไรเลย ลองฟังประโยคเหล่านี้ดูนะครับ ฉันทำไม่ได้หรอก เพราะฉันเรียนมาน้อย ฉันไม่มีทางประสบความสำเร็จหรอก เพราะหน้าตาฉันไม่ดี ก็บ้านฉันจน ฉันเลยต้องเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ ทันทีที่คุณใช้คำว่าเพราะ เพื่ออธิบายความล้มเหลว และหยุดความพยายาม นั่นแหละครับ คุณกำลังก้าวขาลงไปในหลุมพรางของ inferiority complex แล้ว มันคือภาวะที่เรายอมจำนน เราบอกตัวเองว่าเราไม่มีค่า และเราก็หยุดเดิน แต่เดี๋ยวก่อนครับ เรื่องมันซับซ้อนกว่านั้น ยักษ์ในใจของคุณอาจจะกำลังแย้งว่า เฮ้ แต่ฉันเห็นบางคนนะ ที่ดูมั่นใจในตัวเองมาก ขี้โม้ โอ้อวด ชอบทับถมคนอื่น คนแบบนั้นไม่มีทางมีปมด้อยหรอก เขาดูเหนือกว่าคนอื่นจะตายไป คุณผู้ฟังครับ นี่คือกับดักที่แนบเนียนที่สุดของจิตใจมนุษย์ แอดเลอร์กระชากหน้ากากของคนเหล่านี้ออกมา แล้วพบความจริงที่น่าตกใจครับ เขาเรียกอาการแบบนี้ว่า ปมเคือง หรือ superiority complex คนที่มีปมเคือง ไม่ใช่คนที่มั่นใจจริง ๆ หรอกครับ แต่ลึกๆแล้ว เขาคือคนที่มีปมด้อยที่รุนแรงที่สุดต่างหาก ลองนึกภาพลูกโป่งนะครับ ยิ่งข้างในกลวงโบและเปราะบางมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งต้องสูบลมให้พองโตมากเท่านั้น เพื่อปกปิดความว่างเปล่าข้างใน คนที่ชอบดูถูกคนอื่น คนที่ต้องใส่ของแบรนด์เนมโชว์ตลอดเวลา เพื่อให้คนยอมรับ คนที่ชอบพูดจาข่มท่าน จริงๆ แล้ว เขากำลังกลัวครับ เขากลัวว่าถ้าเขาไม่ทำตัวให้ดูยิ่งใหญ่ คนอื่นจะเห็นความเล็กจ้อยในใจเขา เขาเลยต้องสร้างเกราะกำบังที่ดูน่าเกรงขามขึ้นมา เพื่อหลอกตาคนอื่น และที่สำคัญที่สุด เพื่อหลอกตัวเอง แอดเลอร์บอกว่า คนที่รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าจริง ๆ ไม่จำเป็นต้องป่าวประกาศให้ใครรู้ คุณลองสังเกตคนเก่งจริงดูสิครับ คนที่เขามั่นใจจากข้างใน เขาจะอ่อนน้อม เขาจะถ่อมตน เขาจะไม่รู้สึกเดือดร้อนเลยถ้าใครจะมองข้ามเขาไป เพราะความรู้สึกมีค่าของเขา มันเต็มเปี่ยมอยู่ข้างในแล้ว ดังนั้น ถ้าวันนี้คุณเจอคนที่ชอบข่มคุณ อย่าไปโกรธเขาเลยครับ ให้มองเขาด้วยสายตาแห่งความเข้าใจว่า ข้างในนั้นมีเด็กน้อยที่กำลังร้องไห้ และหวาดกลัวซ่อนอยู่ เขาแค่อยากให้ใครสักคนยอมรับเขาเท่านั้นเอง และถ้าคุณเองเคยเผลอทำตัวแบบนั้น เคยเผลอสร้างภาพเพื่อให้ตัวเองดูดี ลองหยุดแล้วถามตัวเองเบาๆว่า ฉันกำลังพยายามซ่อนอะไรอยู่หรือเปล่า ฉันกำลังกลัวอะไร การรู้เท่าทันตัวเองคือก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลงครับ เมื่อเราแยกแยะได้แล้วว่า อะไรคือแรงผลักดันที่ดี และอะไรคือการหลอกตัวเอง ขั้นตอนต่อไป ผมจะพาคุณไปดูศิลปะแขนงหนึ่ง ศิลปะที่เปลี่ยนความขาดแคลน ให้เป็นความเชี่ยวชาญระดับโลก มันคือกลไกมหัศจรรย์ของร่างกายและจิตใจ ที่แอดเลอร์เรียกว่า การชดเชย เรื่องราวจะเป็นอย่างไร แล้วเราจะนำมาใช้กับชีวิตเราได้ไหม คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมคนตาบอดถึงมักจะมีหูที่ไวเป็นเลิศ หรือทำไมคนที่แขนใช้งานไม่ได้ ถึงสามารถใช้เท้าวาดรูปได้สวยงามจนน่าทึ่ง นี่ไม่ใช่ปาฏิหาริย์ครับ แต่มันคือกลไกธรรมชาติที่แอดเลอร์เรียกว่าการชดเชย ร่างกายมนุษย์เราฉลาดมากครับ เมื่ออวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งอ่อนแอ ร่างกายจะระดมทรัพยากรทั้งหมดไปเสริมสร้างส่วนอื่น หรือแม้กระทั่งพยายามพัฒนาส่วนที่อ่อนแอนั้น ให้แข็งแกร่งขึ้นจนเกินกว่าค่าเฉลี่ย จิตใจเราก็ทำงานแบบเดียวกันครับ ผมมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องจริงในประวัติศาสตร์ที่แอดเลอร์มักจะยกตัวอย่างเสมอ เรื่องของชายหนุ่มชาวกรีกโบราณ ชื่อว่าเดมอสเทนิส เดมอสเทนิสเกิดมาพร้อมกับความฝันที่ดูจะเป็นไปไม่ได้ที่สุดในโลก เขาอยากเป็นนักโต้วาทีและนักการเมืองครับ แต่คุณรู้ไหมครับว่าเขามีปัญหาอะไร เขาเป็นคนพูดติดอ่างครับ เสียงเบา หายใจสั้น และบุคลิกภาพไม่ดีเอาซะเลย ในยุคกรีกโบราณ การพูดคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุด คนที่พูดไม่เก่งก็เหมือนทหารที่ไม่มีดาบ ครั้งแรกที่เขาขึ้นพูดในสภา เขาถูกโห่ไล่ ถูกหัวเราะเยาะจนต้องวิ่งหนีลงมาจากเวทีด้วยความอับอาย ถ้าเป็นคนทั่วไปคงยอมแพ้และกลับไปนอนร้องไห้ที่บ้านแล้วใช่ไหมครับ แต่ไม่ใช่กับเดมอสเทนิส ความเจ็บปวดจากการถูกดูถูก มันกลายเป็นเชื้อเพลิงที่รุนแรง เขาตัดสินใจทำในสิ่งที่บ้าระห่ำ เขาโกนหัวตัวเองครึ่งซีก เพื่อบังคับตัวเองไม่ให้ออกไปพบปะผู้คน จะได้มีเวลาฝึกฝน เขาฝึกพูดแข่งกับเสียงคลื่นทะเลที่ซัดสาด เพื่อฝึกพลังเสียงให้ดังสู้กับเสียงโห่ร้องของฝูงชน และที่พีคที่สุด เขาอมก้อนหินไว้ในปากขณะฝึกพูด เพื่อบังคับลิ้นที่แข็งทื่อให้ทำงานได้คล่องแคล่วขึ้น วันแล้ว วันเล่า จากปมด้อยที่น่าอับอาย กลายมาเป็นทักษะที่เหนือมนุษย์ ในที่สุด เดมอสเทนิสก็กลายเป็นนักโต้วาทีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์กรีก ไม่ใช่ทั้งทั้งที่เขาเคยติดอ่าง แต่เพราะเขาเคยติดอ่างต่างหากครับ เขาถึงต้องฝึกหนักกว่าคนอื่นร้อยเท่าพันเท่า จนกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญ นี่คือพลังของการชดเชย คุณผู้ฟังครับ ลองมองกลับมาที่ตัวเราเอง มีอะไรบ้างที่เราเคยคิดว่าเป็นจุดอ่อน เป็นข้อจำกัด คุณอาจจะเป็นคนขี้กังวล คิดมาก แต่ถ้าคุณใช้กลไกการชดเชย ความขี้กังวลนั้นสามารถเปลี่ยนเป็นความรอบคอบ และการวางแผนที่รัดกุมได้ ถ้าคุณเป็นคนพูดน้อย คุณอาจจะชดเชยด้วยการเป็นผู้ฟังที่เยี่ยมเยี่ยม ซึ่งเป็นทักษะที่หายากมากในโลกปัจจุบัน หรือแม้แต่ปมด้อยเรื่องความจน เศรษฐีระดับโลกหลายคนสร้างตัวจากศูนย์ เพราะเขารู้รสชาติของความหิวโหย เขาจึงมีความกระหายในความสำเร็จมากกว่าคนที่เกิดมาบนกองเงินกองทอง แอดเลอร์สรุปไว้ได้อย่างน่าฟังครับว่า จุดที่เคยอ่อนแอที่สุด มักจะกลายเป็นจุดที่แข็งแกร่งที่สุด หากถูกฝึกฝนอย่างถูกวิธี ดังนั้นอย่ารังเกียจส่วนที่บกพร่องในตัวคุณเลยครับ ลองถามตัวเองดูว่า ฉันจะชดเชยสิ่งนี้ได้อย่างไร ฉันจะเปลี่ยนวิกฤตนี้ให้เป็นโอกาสได้อย่างไร แต่การจะทำแบบนี้ได้ มันต้องมีการเปลี่ยน mindset ครั้งสำคัญครับ เราต้องเลิกมองว่าเราเป็นเหยื่อของอดีต และเริ่มมองว่าเราเป็นผู้เขียนบทแห่งอนาคต ทฤษฎีนี้ของแอดเลอร์อาจจะขัดใจใครหลายคนนะครับ เพราะมันบอกว่าอดีตทำอะไรคุณไม่ได้ ฟังดูเหลือเชื่อใช่ไหมครับ เรามักจะเชื่อมาตลอดว่า แผลใจในวัยเด็กทำให้เราเป็นแบบนี้ แต่แอดเลอร์เถียงขาดใจเลยครับทำไมแอดเลอร์ถึงกล้าพูดแบบนั้น แล้วถ้าอดีตกำหนดเราไม่ได้ แล้วอะไรล่ะที่กำหนดชีวิตเรา เตรียมตัวรับแรงกระแทกทางคิดนะครับ เพราะสิ่งนี้อาจจะเปลี่ยนวิธีที่คุณมองชีวิตไปตลอดกาล
คุณผู้ฟังครับ ถ้าผมบอกว่า ความเจ็บปวดในอดีตของคุณ ไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้คุณเป็นคนแบบนี้ในปัจจุบัน คุณจะโกรธผมไหมครับ หลายคนอาจจะเถียงในใจ คุณจะไปรู้อะไร คุณไม่เคยเจอสิ่งที่ฉันเจอนี่ พ่อแม่ฉันทำร้ายฉัน ฉันโดนเพื่อนแกล้ง ฉันถึงกลายเป็นคนไม่มั่นใจแบบนี้ ผมเข้าใจครับ ผมเข้าใจดีมากๆ และแอดเลอร์เองก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าเหตุการณ์เหล่านั้นไม่ได้เกิดขึ้นจริง แต่สิ่งที่แอดเลอร์นำเสนอ มันคือมุมมองที่ปลดปล่อยเราจากการเป็นทาสของอดีตครับ ในจิตวิทยากระแสหลักอย่างของฟรอยด์เขาเชื่อเรื่องเหตุและผลจากอดีต หรือ etiology คือเชื่อว่าเพราะอดีตเป็นแบบ A ปัจจุบันเลยต้องเป็นแบบ B เหมือนรถที่ถูกชนท้าย รอยบุบมันก็ต้องอยู่ เราแก้ไขอะไรไม่ได้ เราเป็นเพียงผลลัพธ์ของการกระทำในอดีต ฟังดูสิ้นหวังไหมครับ แต่แอดเลอร์นำเสนอสิ่งที่ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง เขาเรียกว่าวิทยาศาสตร์แห่งเป้าหมาย หรือ teleology ครับ แอดเลอร์บอกว่ามนุษย์ไม่ได้ถูกขับเคลื่อนโดยสาเหตุในอดีต แต่เราถูกดึงดูดโดยเป้าหมายในอนาคตที่เราตั้งขึ้นเองต่างหาก ฟังดีๆนะครับ นี่คือจุดที่พลิกความคิดที่สุด แอดเลอร์บอกว่า เราไม่ได้เป็นคนเก็บตัว เพราะเราเคยถูกปฏิเสธในอดีต แต่เราเลือกที่จะเป็นคนเก็บตัวเพื่อสร้างเป้าหมายบางอย่าง เช่น เพื่อปกป้องตัวเองจากการถูกปฏิเสธซ้ำอีกในอนาคต เห็นความแตกต่างไหมครับ แบบแรกเราคือเหยื่อ เราทำอะไรไม่ได้ แบบที่สองเราคือผู้เลือก เราเลือกที่จะเก็บตัวเพื่อความปลอดภัยของตัวเอง การที่คุณยังจมอยู่กับความเศร้า ยังจมอยู่กับความโกรธแค้น แอดเลอร์บอกว่าลึกๆแล้วคุณมีเป้าหมายซ่อนอยู่ คุณอาจจะใช้ความเศร้าเป็นข้ออ้างเพื่อให้คนอื่นมาเห็นใจ หรือใช้ความโกรธเป็นเครื่องมือในการควบคุมคนอื่น หรือใช้ความกลัวเป็นข้ออ้างที่จะไม่ต้องออกไปเผชิญโลกความจริง มันฟังดูเจ็บปวดนะครับ ที่ต้องยอมรับว่าฉันเลือกเอง แต่มันก็ทรงพลังอย่างมหาศาลเช่นกันครับ เพราะถ้าคุณยอมรับว่าฉันเลือกที่จะเป็นคนแพ้เอง นั่นแปลว่าฉันก็สามารถเลือกที่จะเป็นคนชนะได้เช่นกัน วินาทีนี้เลย เดี๋ยวนี้เลย เราไม่ต้องรอนั่ง time machine กลับไปแก้ไขอดีตครับ พ่อแม่จะเป็นยังไง เพื่อนจะเคยแกล้งเรายังไง สภาพแวดล้อมจะแย่แค่ไหน นั่นคือไพ่ที่เราได้รับแจกมา เราเปลี่ยนไพ่ในมือไม่ได้ แต่สิ่งที่เราเลือกได้คือ เราจะเล่นไพ่ใบนั้นยังไง คุณมีสิทธิ์ที่จะเขียนบทชีวิตใหม่ได้ตลอดเวลา คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนเดิมที่เคยเป็นเมื่อวาน ลองจินตนาการว่าคุณกำลังขับรถครับ คนที่เชื่อเรื่องอดีตคือคนที่ขับรถโดยเอาแต่จ้องมองกระจกมองหลัง เขาเห็นแต่เส้นทางที่ผ่านมาแล้ว แล้วเขาก็โวยวายว่าถนนมันครุขระ แต่แอดเลอร์บอกให้คุณมองไปข้างหน้าผ่านกระจกหน้ารถ เป้าหมายของคุณคืออะไร คุณอยากเป็นใคร ถ้าเป้าหมายคุณชัดเจนว่า ฉันอยากมีความสุข ฉันอยากเก่งขึ้น พฤติกรรมของคุณในวันนี้จะเปลี่ยนไปทันที โดยไม่ต้องสนใจว่าเมื่อวานเกิดอะไรขึ้น เลิกถามว่าทำไมฉันถึงเป็นแบบนี้ ซึ่งเป็นการหาจำเลยในอดีต แต่ให้เปลี่ยนมาถามว่า ฉันจะเป็นแบบนี้ไปเพื่ออะไร ซึ่งเป็นการหาเป้าหมายในอนาคต เมื่อเราเลิกโทษพ่อแม่ เลิกโทษสังคม เลิกโทษปมด้อย และหันมากุมบังเหียนชีวิตตัวเอง คำถามต่อไปคือ แล้วเราจะเอายังไงต่อ ถ้าเราอยากจะมีความสุขจริงๆ แอดเลอร์บอกว่า กุญแจสำคัญไม่ได้อยู่ที่ตัวเราคนเดียวครับ แต่อยู่ที่สิ่งหนึ่งที่เรียกว่าเพื่อนมนุษย์ นี่คือยาขนานเอกที่จะรักษาปมด้อยได้ชะงัดที่สุด มันคืออะไร
เราเดินทางมาถึงหัวใจสำคัญของจิตวิทยาแอดเลอร์แล้วนะครับ ถ้าเปรียบชีวิตเป็นการเดินทางไกล เราได้เรียนรู้ที่จะยอมรับปมด้อย เรียนรู้ที่จะเปลี่ยนมันเป็นพลัง และเรียนรู้ที่จะไม่โทษอดีต แต่คำถามคือ ปลายทางของความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน แอดเลอร์บอกว่า ปัญหาทางจิตใจทั้งหมดของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นโรคซึมเศร้า ความวิตกกังวล หรือปมด้อยที่รุนแรง ล้วนมีรากฐานมาจากสิ่งเดียวกันนั่นคือ การหมกมุ่นอยู่กับตัวเองมากเกินไป คนที่ทุกข์คือคนที่เอาแต่คิดว่าทำไมฉันถึงซวยแบบนี้ทำไมไม่มีใครรักฉัน ฉันจะต้องได้ดีกว่านี้ ทุกความคิดมีแต่คำว่า ฉัน ฉัน และฉัน ยิ่งโฟกัสที่ตัวเอง ปมด้อยก็ยิ่งขยายใหญ่ขึ้น เหมือนเราเอาแว่นขยายไปส่องดูรอยแผลเป็น มันก็ยิ่งดูน่ากลัว ทางออกของเรื่องนี้แอดเลอร์มอบคำศัพท์ภาษาเยอรมันคำหนึ่งไว้ให้ครับ คือคำว่า Gemeinschaftsgefühl แปลเป็นไทยง่าย ๆ ว่า ความสนใจต่อสังคม หรือ social interest แต่มันไม่ใช่แค่การไปทำจิตอาสาหรือบริจาคเงินนะครับ ความหมายของมันลึกซึ้งกว่านั้น มันคือการเปลี่ยนจุดศูนย์กลางของชีวิต จากตัวฉันไปสู่พวกเรา มันคือความรู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน เป็นส่วนหนึ่งของจักรวาล เราไม่ได้อยู่โดดเดี่ยว และคุณค่าของเราไม่ได้อยู่ที่ว่าเราเหนือกว่าใคร แต่อยู่ที่ว่าเราเป็นประโยชน์ต่อใครบ้าง ลองนึกภาพนะครับ ถ้าคุณกำลังกังวลว่าฉันพูดไม่เก่ง ฉันกลัวคนจะมองว่าฉันโง่ นี่คือคุณกำลังคิดถึงแต่ตัวเอง แต่ถ้าคุณเปลี่ยนเป้าหมายเป็น ฉันอยากพูดเรื่องนี้ เพื่อให้ความรู้กับคนอื่น เพื่อให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น ทันใดนั้น ความประมาทจะลดลงทันทีครับ เพราะเป้าหมายของคุณไม่ใช่การโชว์เหนือ แต่เป็นการให้ เมื่อคุณเริ่มให้ เมื่อคุณเริ่มมองเห็นคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว เพื่อนร่วมงาน หรือแม้แต่คนแปลกหน้า ในฐานะเพื่อนมนุษย์ที่เท่าเทียมกัน ปมด้อยของคุณจะเริ่มเจือจางลง ทำไมรู้ไหมครับ เพราะเมื่อคุณช่วยเหลือคนอื่น คุณจะสัมผัสได้ถึงคุณค่าในตัวเอง โดยไม่ต้องพยายามปั้นแต่ง คำขอบคุณจากใจจริงของใครสักคน รอยยิ้มที่คุณสร้างให้คนอื่น สิ่งเหล่านี้จะบอกคุณเองว่า ฉันมีค่า ฉันมีความหมาย และฉันเป็นที่ต้องการ แอดเลอร์ถึงขั้นกล่าวว่า วิธีรักษาโรคทางใจที่ดีที่สุด คือการตื่นขึ้นมาทุกเช้าแล้วคิดว่า วันนี้ฉันจะทำประโยชน์อะไรให้ใครได้บ้าง การเปลี่ยนจากผู้รับที่เรียกร้องความสนใจ มาเป็นผู้ให้ที่ใส่ใจคนรอบข้าง คือการปลดล็อกพันธนาการจากปมด้อยอย่างแท้จริงครับ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อแข่งกันเป็นที่หนึ่ง เราไม่ได้เกิดมาเพื่อเหยียบหัวใครขึ้นไป แต่เราเกิดมาเพื่อร่วมมือกัน เพื่อเติมเต็มส่วนที่ขาดให้กันและกัน ยักษ์ในใจของคุณที่เคยดุร้าย ร้องเรียกหาความสมบูรณ์แบบ จะสงบลง เมื่อมันรู้ว่ามันไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบหรอก ขอแค่มีน้ำใจ มันก็น่ารักและน่านับถือที่สุดแล้ว แล้วเราจะทำยังไงกับโลกที่ยังคงตัดสินเรา โลกที่คาดหวังให้เราต้อง perfect ตลอดเวลา เราต้องใช้ความกล้าแบบไหนในการยืนหยัด เราได้คุยกันมาตั้งแต่เรื่องปมด้อยที่เป็นเรื่องปกติ การเลือกทางเดินชีวิต การชดเชยสิ่งที่ขาด การเขียนบทชีวิตใหม่ได้ตัวเอง จนถึงการค้นพบคุณค่าผ่านการช่วยเหลือคนอื่น ทั้งหมดนี้ขมวดปมรวมกันอยู่ที่ประโยคเดียวที่เป็นชื่อ ความกล้าที่จะไม่สมบูรณ์แบบ โลกใบนี้มักจะพร่ำบอกเราเสมอว่า ต้องดีที่สุด ต้องสวยที่สุด ต้องรวยที่สุด เราถึงจะมีความสุข เราถึงจะถูกรัก เราวิ่งตามภาพฝันเหล่านั้นจนเหนื่อย จนท้อ และเกลียดตัวเองเมื่อทำไม่ได้ แอดเลอร์สอนให้เราวางถุงหนักๆใบนั้นลงครับ การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือการยอมรับความจริงที่งดงามที่สุดว่า ฉันเป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่ง ฉันมีสิทธิ์ที่จะทำผิดพลาด ฉันมีสิทธิ์ที่จะไม่รู้ ฉันมีสิทธิ์ที่จะล้มเหลว และนั่นไม่ได้ทำให้คุณค่าความเป็นคนของฉันลดน้อยลงเลย จงมีความกล้าที่จะถูกคนอื่นวิพากษ์วิจารณ์ หรือตามที่หนังสือเล่มดังบอกไว้ว่า กล้าที่จะถูกเกลียด เพราะนั่นคือราคาที่คุณต้องจ่าย เพื่อแลกกับอิสรภาพในการเป็นตัวของตัวเอง ถ้าคุณมัวแต่ทำตามความคาดหวังของคนอื่น คุณกำลังใช้ชีวิตของคนอื่นครับ ไม่ใช่ชีวิตของคุณเอง จงกล้าที่จะเป็นตัวเองในแบบที่มีตำหนิ จงโอบกอดปมของคุณไว้ ไม่ใช่ด้วยความอับอาย แต่ด้วยความรัก เหมือนกับงานศิลปะแบบคินซึกิของญี่ปุ่น ที่ซ่อมถ้วยชามที่แตกด้วยทองคำ รอยร้าวนั้นไม่ได้ทำให้ถ้วยใบนั้นหมดราคา แต่มันกลับทำให้ถ้วยใบนั้นมีเอกลักษณ์ มีเรื่องราว และงดงามยิ่งกว่าเดิม ปมด้อยของคุณ ความเจ็บปวดในอดีตของคุณ คือรอยร้าวที่ถูกเชื่อมด้วยทองคำแห่งการเรียนรู้ มันทำให้คุณเป็นคุณในวันนี้ คนที่มีความเข้าใจเพื่อนมนุษย์ คนที่เข้มแข็ง และคนที่พร้อมจะแบ่งปัน อย่ารอให้สมบูรณ์แบบแล้วค่อยลงมือทำนะครับ เพราะวันนั้นจะไม่มีวันมาถึง จงลงมือทำทั้งๆที่ยังกลัว ทั้งๆที่ยังไม่พร้อม และทั้งๆที่ยังไม่สมบูรณ์แบบนี่แหละครับ เพราะนั่นคือวิถีของมนุษย์ที่แท้จริง แล้วคุณล่ะครับ พร้อมหรือยังที่จะเปลี่ยนปมด้อยให้เป็นแต้มต่อ พร้อมหรือยังที่จะเลิกมองกระจกมองหลัง แล้วเหยียบคันเร่งไปสู่เป้าหมายที่คุณเลือกเอง ยักษ์ในใจของคุณไม่ใช่ศัตรู เขาคือพลังงานดิบที่รอให้คุณขัดเกลา เขาคือเพื่อนร่วมทางที่จะพาคุณไปได้ไกลที่สุดเท่าที่คุณจะกล้าฝัน แล้วคุณล่ะครับ คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ ลองแชร์ประสบการณ์ของคุณ หรือปมที่คุณก้าวข้ามมันมาได้ ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมเชื่อว่าเรื่องราวของคุณจะเป็นแสงสว่างให้กับเพื่อนมนุษย์อีกหลายคน ที่กำลังต่อสู้กับความมืดมิดในใจของตัวเอง ขอบคุณที่ติดตามเสียงจากยักษ์ในใจปมด้อยใน อี พี นี้ครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาที่ช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองและคนอื่นมากขึ้น อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อที่เราจะได้ร่วมเดินทางค้นหาความหมายของชีวิตไปด้วยกัน สำหรับวันนี้อนุญาตให้ตัวเองไม่สมบูรณ์แบบนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ